คำสั่ง คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ 50/2557 เรื่อง ให้บุคคลมารายงานตัวเพิ่มเติม เพื่อให้การรักษาความสงบและการแก้ไขปัญหาบ้านเมือง เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงให้บุคคลเข้ามารายงานตัวณห้องจามจุรีสโมสรทหารบกเทเวศ ในวันที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 เวลา 10 นาฬิกา ถึง 12 นาฬิกา ดังนี้ 1. นายธนง สิริปรีชาพงศ์ 2. นายอุสมานสแลแมง 3. นายวิจารณ์แสนลี่ 4. นายจำเริญ ชีวินเฉลิมโชติ 5. นายมนตรี พฤกษาพันธวี 6. นายวสุพล จตุรคเชนเดชา 7. นายรัง ธุรพล 8. นางสาวนุชนาถ สุวรรณคร 9. นายชกาศ คหบดีรัตน์ 10. พันตำรวจโทอุทัย บทมาศ 11. นายเจอาแว สมารเมาะ 12. นายประสิทธิ์ ดวงเพชร สั่งณวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ